สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารดารามาอัปเดตกันเป็นประจำเช่นเคยนะคะ โมเมนต์น่ารักแฟนก้อง รักหวาน 30 ปีไม่มีเก่า นักร้องนักแสดงหนุ่มหล่ออมตะตลอดกาลต้องยกให้กับเขาคนนี้เลยล่ะค่ะ ก้องสหรัฐ ด้านความรักพี่ก้องและเก๋แฟนสาวนอกวงการ ก็ได้คบหาดูใจกันมานานกว่า 30 ปีแล้ว ถึงแม้เราจะไม่ค่อยได้เห็นภาพของทั้งคู่ แต่ความรักของทั้งคู่นั้นมั่นคงยาวนานมา 30 ปีแล้วล่ะค่ะ ล่าสุดได้มีคลิปจากแฟนคลับ เผยให้เห็นความน่ารักของเก๋ แฟนสาวนอกวงการ ที่เดินทางไปคอยดูแลก้องสหรัฐ ติดหน้าขอบเวที อีกทั้งยังลุกเต้นให้กำลังใจแฟนหนุ่มอย่างสนุกสนาน โดย TikTok วินนี่7330 ได้เขียนข้อความไว้ว่า พี่ก้องเล่นเพลงเร็ว #แฟนพี่ก้องสหรัฐก็ลุกขึ้นเต้น น่ารักมากๆ งานทุ่งเก๊กฮวย @ทับทิมสยาม 05 จังหวัดสระแก้ว งานนี้นอกจากแฟนๆ จะเข้ามากดไลค์กันแล้ว หลายคนยังพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เป็นโมเมนต์ที่น่ารักและอบอุ่นมากๆเลยทีเดียวค่ะ เห็นแล้วถึงกับต้องยิ้มตามกันเลยทีเดียวล่ะค่ะ รักนี้มั่นคงยาวนาน 30 กว่าปีแล้วค่ะ